สวัสดีค่ะ ก็พบกับช่องของkawpoonนะคะ วันนี้นะคะปุ้นก็อยู่ที่บ้านของแม่ย่ากับพ่อปู่นะคะ วันนี้มาช่วยแม่ย่านะคะ ทอดของไหว้บรรพบุรุษนะคะ ในเทศกาลชูซอกนะคะ จริงๆเราก็มาตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะคะ แต่ว่าไม่ได้ถ่ายนะคะ เพราะว่ามัวแต่ยุ่งจัดของของลูก แล้วก็เคลียร์ของอะไรเงี้ยเยอะแยะไปหมดเลยนะคะ เดี๋ยวจะมาดูนะคะว่า เขาทำกันยังไง ทอดของเตรียมของยังไง แม่ย่าทำยังไงนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ มาไม่ทันนะคะ แม่เสียบไม้หมดแล้ว มัวแต่ให้นมเชอีนะคะ ในนี้ก็จะเป็น มีแฮม มีปูอัด มีเห็ด แล้วก็มีต้นหอม มีกุ้ง แล้วก็มี หัวไชเท้าดองนะคะ อันนี้เอาไว้ไหว้ชูซอกไหว้บรรพบุรุษนะคะ เสียบไม้อย่างนี้นะคะ แล้วเราก็จะ เนี่ย ก็มาชุบแป้งตรงนี้นะคะ ชุบแป้ง ชุบแป้งตรงนี้นะคะ แล้วเราก็จะมาประมาณนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวก็ไปทอดนะคะ เดี๋ยวจะช่วยแม่ทอด ให้อาป้าดูเชอีก่อน อันนี้ชุบแป้งเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวก็จะมีอีกนะคะ เดี๋ยวมีหลายอย่างที่ต้องชุบแล้วก็ไปทอดนะคะ วันนี้มาช่วยแม่ย่าทำนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเอาอันนี้นะคะ มาชุบชุบไข่แล้วก็ลงไปทอด นี่นะคะ ตัวป่วนของเรา เมื่อคืนร้องทั้งคืนเลย มานอนบ้านย่า สายแปลกที่นะคะ ตื่นสายเลย ชี ชี ชีครับ แปอันนี้เป็นตรงกลางเต็งนะคะ เราจะเอามาชุบแป้ง อันนี้คือแม่ซื้อแบบสำเร็จรูปมาเลย ไม่ต้องมานั่ง ทำเองนะคะ เพราะว่าที่บ้านไหว้ไม่ค่อยเยอะนะคะ ก็เลย ก็เลยไม่ได้ทำเองนะคะ เลยซื้อมา นี่นะคะ ตรงกลางเต็ง เป็นหมูข้างในเป็นเหมือนคล้ายๆหมู เป็นหมู ก็ผสมกับผักอะไรเงี้ยค่ะ มาชุบแป้งแล้วก็ไปชุบไข่ทอด ยี่ห้อนี้อร่อยนะคะ ถ้าจะซื้อพวกกิมจิ หรือว่ามันดูแบบเกี๊ยวอะไรเงี้ย ยี่ห้อนี้อร่อย บี บี โก แม่ก็กำลังเตรียมทอด ที่ทำเมื่อกี้อยู่นะคะ ชุบแป้งเสร็จแล้วนะคะ อันนี้เราขึ้นมาอยู่บนดาดฟ้าของบ้านแม่แม่ย่านะคะ แม่ย่ากำลังตากผ้าอยู่ สงสัยเพิ่งทาสีตรงนี้ใหม่แน่เลย มันเหม็นสี อันนี้เป็นรอบๆบ้านนะคะ ดูข้างล่างนะคะ อืม ตอนนี้อากาศที่เกาหลีนะคะ ก็ไม่ค่อยร้อนนะคะ อากาศเย็นกำลังดีนะคะ กลางคืนก็สิบเก้าองศาอะไรเงี้ย กลางวันก็ยี่สิบกว่าๆก็ไม่ร้อนนะคะ อากาศเย็นดี เดี๋ยวเราไปช่วยแม่ย่าทำกันต่อนะคะ แวบขึ้นมาดูบนดาดฟ้าเฉยๆ เดี๋ยวเราก็จะหั่นปลาหมึกไปชุบแป้งทอดด้วยนะคะ แล้วก็จะมีปลา ปลาชุบแป้งทอดนะคะ นี่แม่ซื้อแบบที่เขาแล่มาแล้ว งานเยอะเลยค่ะสะใภ้เกาหลี แม่ก็ทอดสองกระทะเลยนะคะ ใกล้เสร็จแล้ววันนี้น่ากินมาก นี่นะคะ เรากำลังจะทอดตรงกลางติงใช้น้ำมันไม่เยอะนะคะ น้ำมันแค่นี้เองนะคะ น่ากินมากเลยนะคะ อันนี้นะคะ เมื่อกี้ปลาหมึกเราก็มาตัดเป็นชิ้นๆนะคะ เดี๋ยวจะทอด อันนี้เป็นแป้งนะคะ ทีคิมกะลูแป้งทอดกรอบนะคะ นี่นะคะ ที่แม่ใช้แบบนี้ แล้วก็ น้ำแข็ง น้ำแล้วก็ใส่น้ำแข็งให้เย็นจัดๆเลยนะคะ แล้วก็ผสมมันจะกรอบ แม่จะใส่เพิ่ม ผสมให้ข้นๆนะคะ ไม่ต้องเหลวมาก ให้ข้นๆ
깬 거 아니야 또?
เหมือนเจจะตื่นนะคะ
어?
มองไม่เห็นเลย ตื่นแล้ว โอ้ ร้องทำไมครับ เจร้องทำไมครับ ใจโซชิโร่ ตอนนี้เราก็กำลังจะทอดแบบมีน้ำมันเยอะแล้วนะคะ อันนี้เป็นแป้งที่แม่ย่าทำนะคะ
자간 차가 예. 그게 이제 하면서 원래 자기가
ชุบแป้งนี้ด้วยนะคะ มันเทศ นี่เป็นบวบ โฮบักบวบ ปลาหมึก อืม ก็เซลล์เยอะ
아니, 오징어.
อ๋อ อันนี้เป็นปลาหมึกนะคะ นี่เป็นปลาหมึกเมื่อกี้นะคะ ตัดแล้วก็จิ้มกับซอสคันจังอร่อยดีนะคะ นี่นะคะ จิ้มซอส อืม อร่อยมากค่ะ
고구마가 이제 다 절여가지고.
นี่เป็นกุ้งกับ
응.
เอ่อมันเทศทอดนะคะ เดี๋ยวจะชิมกุ้งนะคะ นี่นะคะกุ้ง อืม กรอบอร่อยนะคะ อันนี้นะคะที่ทำเยอะขนาดนี้นะคะ เราไม่ได้ไหว้ทั้งหมดนะคะ เราจะแบ่งไหว้เนี่ยอย่างละสี่ห้าชิ้นนะคะ ก็คืออย่างเงี้ยเราจะแบ่งเก็บไว้ไหว้ เนี่ยอย่างละสี่ห้าชิ้นเนี่ยแบ่งเก็บไว้ที่เหลือนะคะ แม่เขาก็จะแจกให้ลูกๆไปกินที่บ้านนะคะ เนี่ยแล้วก็เก็บไว้กินเองบ้างอะไรบ้างนะคะ ยังทำไม่เสร็จเลยนะคะ แล้วแม่พักก่อน ปุ้นก็ช่วยได้นิดนึงเพราะเพราะว่าลูกร้องนะคะ แป้งเหลืออยู่เดี๋ยวก็จะมาชุบบวบทอด ตอนนี้นะคะ แม่ย่ากำลังจะทำฉับแช่นะคะ หรือว่าผัดวุ้นเส้นนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีทำกันนะคะ อันนี้เป็นผักโขมนะคะ ผสมเกลือแล้วก็น้ำมันงาแล้วก็งาแค่นั้นนะคะ บ
포고, 포고.
โพโก
응.
โพโกพอซอสเราจะใส่คันจังไปนะคะ
응. 간 장 조금 넣고
ใส่ไปนิดนึงหนึ่งช้อน
여기도 참기름 조금 넣고.
แล้วก็น้ำมันงานะคะ
응. 그다음에 이게 이제 이렇게 간을 해놓는 거야.
อืม
이거 좀 버섯에 간이 배라고.
อืมให้ให้ในเห็ดเนี่ยมีรสชาตินิดนึงนะคะ
그래갖고 이 제 그리고 이제 볶아야 되니까.
เนี่ยเราก็ใส่ต้นหอมด้วยนะคะ
넣지 마.
อันนี้เป็นหมูสำหรับใส่ในฉับแฉนะคะ มันยังแข็งอยู่ เราจะเอาหอมใหญ่นะคะ มาผัดกับน้ำมันนะคะ
딱 밑에는.
ผัดแล้วเราก็มาพักไว้นะคะ ให้เย็น
우선 좀 식히고.
เราก็จะมาผัดแครอทต่อนะคะ ระหว่างรอแคแครอทสุกประมาณครึ่งนึงเราก็จะเอาเอ่อต้นหอมนะคะมาใส่ผัดด้วยกัน ไม่ต้องผัดให้สุกมากนะคะ เราก็ผัดเห็ดต่อเลยนะคะ เห็ดที่เราผสมซอสเมื่อกี้นะคะ ผัดกับน้ำมัน อันนี้อันนี้เป็นเนื้อหมูนะคะ แม่ซื้อแบบว่าที่มันหมักมาแล้วนะคะ มีเส้น อันนี้เราก็ลวกเส้นนะคะ
그러면 은
เม็ดปุ่นเยอะไหม
육 분에서 칠 분 끓는, 끓는 물에다.
อ่า อันนี้ในน้ำร้อนนะคะ ลวกประมาณ หกถึงเจ็ด นาทีนะคะ เราก็มาผัดหมูต่อ
들어갈 재료.
อันนี้เป็นพวกผักกับหมูนะคะ ที่ใส่ลงไปในฉับแฉนะคะ เราก็ผัดเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวรอคลุกนะคะ นี่นี่เป็นผักโขมนะคะ นี่เส้นได้ที่แล้วนะคะ เราก็มาล้างกับน้ำเย็นนะคะ
찬물에다.
เครื่องปรุงของฉับแฉนะคะ ก็จะเป็นชินคันจังนะคะ ก็คือซอสถั่วเหลือง แล้วก็งา แล้วก็พริกไทยนะคะ แล้วก็มีน้ำตาลด้วยนะคะ แม่จะใส่นี่แล้ว
여기 다가 먼 저 간장을 좀 간을 해야 돼, 간을.
คันจัง ใส่แล้วก็ชิมดูด้วยนะคะ เพราะว่าแม่ก็ไม่ได้กะว่าเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ต้องชิม แล้วก็ใส่น้ำตาลนะคะ
설탕.
หนึ่งช้อน หนึ่งช้อนของแม่นะคะ แม่ใส่คันจังเพิ่มไปนะคะ สี สียังไม่ได้นะคะ
이제 이거 재료 다.
อ่า แล้วก็ใส่ผักลงไปเลยที่เราทำเมื่อกี้นี้ก็ใส่พริกพริก
후추, 후추 가루 좀.
พริกไทยลงไปนะคะ แล้วก็ใส่งาลงไปนะคะ
소금 조금만 더.
แม่เติมน้ำตาลอีกนะคะ ไม่ค่อยหวาน ง่ายมากเลยนะคะ แค่เตรียมของแล้วก็มาผัดผัดผัด เสร็จแล้วค่ะ ฉับแชของเรา วันนี้วันไหว้นะคะ ตื่นแต่เช้ามาช่วยแม่เตรียมของนะคะ แล้วก็มานั่งเช็ดพวกถ้วยชามที่จะเอาไว้สำหรับวางของนะคะ ขึ้นไหว้ ขอตัวไปเช็ดก่อนนะคะ เริ่มทยอยเอาของขึ้นมาวางแล้วนะคะ ไม่รู้วางตำแหน่งไหนนะคะ เดี๋ยวเขามาจัดกันเอง นี่นะคะ เรากำลังจัดตามผัง เขามีผังมาให้นะคะ ว่าอะไรวางตรงไหนนะคะ ก็จัดไว้ ยังไม่ค่อยครบนะคะ
하고 억지하고 너무 아픈 거야.
นี่นะคะ ใกล้เสร็จแล้วนะคะ เหลือข้าวกับซุปนะคะ อยู่ตรงนู้นวางวางตรงนี้ข้าวกับซุป
동그란 파스.
허리를 피지를 못해. 뭐
อันนี้นะคะ เตรียมครบหมดแล้วนะคะ
아니.
เดี๋ยวก็จะไหว้กันแล้วนะคะ สองคนพี่น้องนะคะกำลังจะไหว้ นี้ยังไม่ยอมตื่นนะคะ หลังจากที่กลับจากบ้านแม่ย่านะคะ พาเชอีมาดูเสื้อผ้านะคะ ของ H and M นะคะ ตอนนี้ H and M ลดราคานะคะ ยี่สิบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็เลยพามาดู อย่างอันนี้นะคะ มีสาม สามตัวอย่างเงี้ย สองหมื่นสี่พันเก้าร้อยวอน แล้วก็ลดอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ H and M ตอนนี้ คือ หมื่นสี่เนี่ยคือเริ่มต้น อันนี้คือราคานะคะ หมื่นเจ็ด
음,
น่ารัก น่ารักทั้งนั้นเลย มีตรงไหนอีกนะ
음,
เสื้อผ้าหน้าหนาว น่ารักเยอะๆเลย 이것도 귀엽네.
음,
이거 두 개요.
두 개.
음.
뒤에도.
น่ารัก มีอะไรด้วย
음. 애기 이런 거.
อืมชีไม่ยอมนอนที่รถ ไม่ยอมนอนคาร์ซีทนะคะ ให้แม่อุ้มไม่ยอมนอน เดี๋ยวจะลองวางนะ อึช มาอุจิเกะมาซาจิเกะยากิโซ โอ๊ยยอมนอนแล้ว นี่นะคะเราจะซื้ออันนี้เซ็ต มันเป็นเซ็ตกันนะคะ แล้วก็มันแล้วเราก็เลือกอันนี้อันหนึ่งว่าเราจะเอาแถมอะไร
아니면 얘가 내복 하나 사든지.
ชุดอุ่นนะคะ ถุงเท้าน่ารักน่ารักทั้งนั้นเลยนะคะ ชุดผู้หญิงก็น่ารัก ของเชอีคนเดียวเยอะเลยนะคะ
교환환불 영수증 하단 보시면 나와 있고요. 네. 플러스 원 상품은 저희 세 개 다 가져오셔야 교환환불이 가능하세요. 네. 넣어드릴게요. 감사합니다. 안녕하세요. 네.
ถ้าซื้อครบ สี่หมื่น นะคะ ถึงจะลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เดี๋ยวเราไปยูนิโคลต่อนะคะ วันนี้ไม่ยอมนอน ต้องอุ้ม เหนื่อยมาก มายูนิโคลต่อนะคะ วันนี้วันช็อปของเชอีจริงๆเลย ไม่รู้ว่าจะมีหรือเปล่า เพราะว่าเมื่อกี้ก็ซื้อเยอะแล้วนะ
어, 이거
ฮะ
이게
อ๋อ อันนี้เป็นแบบชุดหนาว ถุงเท้าก็น่ารัก สงสัยที่นี่จะไม่ได้แน่เลย เพราะว่ามันก็คล้ายๆกันหมดเลย ที่ยูนิโคลไม่มีอะไรให้ซื้อเลยนะคะ เพราะว่ามันไม่มีไซส์ของเราอะไม่มีไซส์ลูก มีแต่ไซส์ใหญ่ ยอมนอนแล้วนะคะ งั้นปุ้นขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าชอบคลิปปุ้นนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย ขึ้นรถมาก็หลับ